ฝันเห็นลูก หมายถึง คำทำนายโดยรวม การฝันเห็นลูกหรือฝันเห็นเด็กมักเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงจิตใต้สำนึกที่เชื่อมโยงกับความไร้เดียงสาความบริสุทธิ์ และการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิต ภาพของลูกในฝันมักสะท้อนถึงความปรารถนาในความอบอุ่นความรัก หรือความต้องการดูแลเอาใจใส่สิ่งสำคัญบางอย่างในชีวิตจริง หากลูกในฝันมีท่าทีสดใสร่าเริงยิ้มแย้ม หรืออยู่ในสภาพที่แข็งแรงดี นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากหมายถึงชีวิตของคุณกำลังจะมีเรื่องราวที่สดใสความหวังใหม่ๆ หรือข่าวดีบางอย่างที่กำลังจะมาถึง แต่ถ้าลูกในฝันกลับมีอาการเจ็บป่วยร้องไห้ หรือมีสีหน้ากังวล นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนให้คุณระมัดระวังเรื่องราวรอบตัวอาจมีบางสิ่งที่คุณละเลย หรือมองข้ามความรู้สึกภายในใจตัวเองไปนานแล้ว ทำนายด้านความรัก สำหรับคนที่มีคู่ครองหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว การฝันเห็นลูกมักสะท้อนถึงความผูกพันความห่วงใย และความรักแบบลึกซึ้งที่คุณมีต่อคนในครอบครัว คุณอาจกำลังรู้สึกถึงภาระหน้าที่ หรือความรับผิดชอบบางอย่างที่คุณต้องดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ก็มีความสุขที่ได้ทำเพื่อคนที่คุณรัก ในทางกลับกันหากคุณยังโสดฝันนี้อาจกำลังบ่งบอกถึงความต้องการความรักที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยอบอุ่น และมีคนที่พร้อมจะดูแลกันอย่างจริงใจ ความฝันนี้ยังอาจสื่อถึงการเปิดใจให้ใครสักคนที่มีความอ่อนโยน และพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันกับคุณในระยะยาว ทำนายด้านการงาน ด้านการงานฝันเห็นลูกเป็นภาพที่สะท้อนถึงการเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างที่ต้องอาศัยความเอาใจใส่ เหมือนการดูแลเด็กเล็กที่ต้องค่อยๆปลูกฝัง และใส่ใจในรายละเอียด คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้รับมอบหมายภารกิจบางอย่างที่ต้องใช้เวลา และความอดทนในการพัฒนา ความฝันนี้เป็นแรงกระตุ้นให้คุณรู้ว่าความพยายามในวันนี้จะเติบโต และสร้างผลสำเร็จในอนาคตถ้าคุณดูแลมันด้วยหัวใจจริงๆ ถ้าคุณกำลังลังเลที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่างความฝันนี้ ถือเป็นสัญญาณดีว่าคุณพร้อมแล้วที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ทำนายด้านการเงิน ในด้านการเงินฝันเห็นลูกอาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวการดูแลคนใกล้ตัว หรือการลงทุนในสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการให้ผลตอบแทน คุณอาจมีแผนการใช้เงินกับสิ่งที่สร้างประโยชน์ระยะยาวเช่นการศึกษาการพัฒนา หรือการปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น แม้ว่าในช่วงแรกอาจจะต้องเหนื่อยหรือใช้เงินมากกว่าที่คิดไว้แต่หากคุณบริหารจัดการด้วยความรอบคอบก็จะเห็นผลลัพธ์ที่มั่นคงในอนาคต ความฝันนี้ยังเตือนให้ระวังรายจ่ายที่อาจเกิดจากความใจอ่อนหรือการช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไปอย่าลืมจัดสมดุลระหว่างความใจกว้าง และความมั่นคงทางการเงินด้วยนะคะ เลขนำโชค เลขสองตัว หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าหก เลขสามตัว หนึ่งสองเก้า สองหนึ่งเก้า ห้าศูนย์หก